ก็ขอกราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมสุ่มทีมมาได้ เมกา ได้เมกา USA ได้ USA ตีกับเยอรมันนะ วันนี้เขามีอัปเดตไอ้กิจกรรมเพิ่มมาอีกละ ค่อนข้างที่จะดี อุ้ยกระสุนเฉี่ยวหัวใคร โอเค เห็น ฮะ กะจะยิงติดต้นไม้ ให้มันแบบ ชิ่งไปโดน โดนนะ คืออัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะครับ มัน มีกิจกรรมซ้อน2กิจกรรมเลย ซึ่ง ไม่ได้ทำยาก แค่มีเวลาเฉยๆ แค่มีเวลาก็ ง่ายๆเลย งานหยาบละ รถถังเข้ามา เรียบร้อย มันมีกิจกรรมเข้ามา ซึ่งกิจกรรมก็ไม่ได้ยากเลย แค่เรา เน้นจำนวนการเล่นก็ได้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ซึ่ง มีกิจกรรมซ้อนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ คือ มันมีกิจกรรมซีซั่นอยู่แล้ว ก็คือจะได้ทีมของประเทศนั้นๆที่เราเล่นอ่ะ ไม่ใช่ประเทศนั้นๆ เหมือนจะเป็นหน่วยใหม่มั้งครับ หลังจากอัปเดต แล้วกิจกรรมที่มาใหม่ก็จะเป็นปืน จะได้ปืนกล MP38 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เป็นของเยอรมันกระบอกหนึ่ง แล้วก็เป็น ปืนของทหารราบอีก ก็ถือว่าได้เยอะมาก ก็เหมือนได้ฟรีๆครับ เราไม่ต้องแบบ อะไรมาก มันดีสำหรับสายฟรีอยู่ละ เพราะว่าผมก็สายฟรี แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมด ผมก็ยิงค้ำให้แบบ หนีตายลืม ภาวนาว่าแบบ รถถังฝั่งเขาอะ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำภาวนา แล้วแต่ภาวนาไปก่อน <laughs> เราก็ทำอะไรมากไม่ได้เรา รถถังเราก็ลงไปแคป เราไปแคปจุดให้เพื่อนไม่ได้ เราก็อาศัยยิง support ให้เพื่อน แต่ที่แน่ๆเพื่อนเหมือนจะโดน แล้วเพื่อนเราไม่ cap ไม่ยึดฐานเลย แอบหลังไปก่อน โอเค เพื่อนมา 130 638 ยิงไปก่อน หวานๆไว้ โดนนะ มีคนโดน โดนอีก mortar คือเรายิง support ยิงซับให้เพื่อนไปเลย เราก็กะ ยิงไม่ยากครับผม เราก็เนี่ย เราแค่ mark จุดที่เราต้องการจะยิง แล้วเราก็ดูตรงเลข ว่าเลขมันเท่าไหร่ เราก็เลื่อน ปรับไปเลย ว่าเราต้องการยิงในระยะเท่าไหร่ มันไม่ได้เล่นยาก แค่เรารู้ ตำแหน่งรู้พิกัด ว่าเราจะยิงประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ คอนโดแล้ว เนี่ย ระหว่างนี้ผมก็ปูสโมกให้เพื่อน ได้ทั้ง assist ได้ทั้งไอ้นี่เต็มไปหมด โอเค ประมาณนี้ mortar ผมกระสุนหมดละ เนี่ยคือเพื่อนเราเขา จะกะจะยิงแต่คน ถ้าเล่นอย่างนี้ยังไงก็แพ้นะ เพราะทีมผมอะตอนเนี้ย ทีมเราคือเป็นฝั่งบุก ซึ่งฝั่งเขาเป็นฝั่งกัน ข้อดีของฝั่งกันอะก็คือ เขาสามารถเกิดได้เรื่อยๆ ฝั่งบุกคือ เนี่ย unit ข้างบน unit ข้างบนเนี่ย เริ่มเกมมาเราจะมีอยู่1,000ซึ่งอย่าง หน่วยผมเกิดเนี่ย หน่วยผมมีอยู่6คน ถ้ากดปุ๊บเนี่ย unit หายไปละ หายไปละ6เจอตัวนะ ตาย โดน ตาย อุ้ย ชักลูกอยู่ เนี่ย อันนี้ง่ายๆเลย เราก็แค่ยึด ไม่มีระยะ รถ อุ้ย มีปลายปืน ไปไหนแล้ว ไม่อยู่แล้ว เครื่องบินเข้ามา เราต้องรีบไปจุดอื่นต่อเลย ถ้าเรามามัวแบบยิงอยู่ตรงเนี้ย อย่างแรกคือเสียเวลา อย่างที่สองคือเราเสีย unit ถึงเราจะเล่นแล้วเราได้แต้ม เยอะยังไงก็ช่าง แต่ถ้าเราเป็นฝั่งที่แพ้ยังไงก็ได้น้อยนะครับ คืออย่างแรกคือคุณเล่นได้ คุณชนะ พอคุณชนะปุ๊บแล้วคุณก็จะได้แต้มที่เยอะมาก เพราะว่ามันจะทวีคูณเข้าไปอีก อุ๊ย เห็นข้างล่างเต็มเลย โอเคเห็นละข้างล่างเต็มเลย ยิงก่อน โดนนะ เต็มเลยเต็มทุ่งเลย ตรงนี้ดีกว่า snipe ก็คือ snipe เลยยิงซับให้เพื่อน มีจังหวะเข้ายึดได้เราก็ยึด ยึดไม่ได้มีข้อเสียครับยึดมีข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่ายึดก็ได้แต้มเหมือนกัน ยิงก็ได้แต้มยึดก็ได้แต้ม เต็มเลย ไปอีก อันนี้เหมือนรถเกิดคนปะใช่ปะไม่ใช่ ไม่โดน รอทหาร เราแอบก่อน เกมนี้บอทน่ากลัว บอทมัน เห็นมันยิงทะลุ ไปอีก นี่ไง พูดแบบขาดคำ ตาย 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 ตายหมด เฮ้ยใครไม่หมดไม่หมดใครไม่รู้อยู่ในบ้าน ตาย <laughs> มีดปลายปืน ต้องเอารถถังมายิงซับให้เพื่อน แต่ปัญหาก็คือ เนี่ย ตรงนี้คือหยาบเลยเราไม่เห็นรถถังฝั่งตรงข้าม แต่ถ้าพอเราโผล่ไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามเห็นเรา เขายิงเราระเบิดได้เลย การเล่นรถถังอะ เราแบบ ผมแนะนำเลยก็คือ ถ้าเห็นรถถังก็ให้ mark ไปเลย mark ให้เพื่อน มันจะสร้างความได้เปรียบให้หลายๆอย่างก็คือว่ารถถังเพื่อนเราก็จะไม่เสียฟรี สมมุติเนี่ยเกิดมาปุ๊บนี่ไงเห็นละรถถัง โอเค โอเค อันนี้คือสบายละระเบิด นี่คือเราได้เปรียบละ เพราะว่าเราทำลายรถถังเขาได้ พอเราทำลายรถถังเขาได้ปุ๊บ ที่เหลือเราก็นี่ไง แล้วก็เปลี่ยนหัวกระสุน ใช้ HE ยิง HE ก็นี่ยิงทหารราบ ยิงเคลียร์จุดให้เพื่อน พอเรายิงเคลียร์ให้เพื่อนได้เพื่อนเราก็เข้าแคปได้ ผมถึงพยายามบอกว่า รถถังอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องยิงแต่รถถัง เพราะจริงๆแล้วรถถังอ่ะ เอาไว้ support ทหารราบ แต่เราก็ต้องหวังพึ่งทหารราบเราด้วยนะ ว่าเขาสามารถยึดได้ไหมเนี่ย เรายิงตายเป็นเบือเลยแต่ทหารราบเราทีมเราก็คือแบบ เขายึดไม่ได้ เนี่ยผมยิงตายแบบ ผมต้องดูพยายามดูสอดส่องดูว่ารถถังเขาจะลงมาตอนไหน กระสุนหมด เหมือนเขาจะมีจุดเกิดอยู่ข้างหลังเนอะ โดนแอร์ไตหายเรียบเลย ผมก็ยิงเท่าที่ผมเห็นนะ ผมเห็นผมก็ยิง โอเค ผมเพิ่งเห็นนั่นน่ะรถเกิดคนอ่ะ ถ้าไม่ยิงสะกิดตะกี้คือผมก็ไม่เห็นหรอก ยิงจนท้อ ยิงจนเหนื่อยแล้วผมอ่ะ มีกระสุนเฉี่ยวมาทางผม รถถังเข้ามา อยู่ไหนยิงมา ผมไม่รู้อ่ะผมไม่เห็น ผมมองไม่เห็นเลยว่ารถถังเขา ยิงมาจากไหน ผมยังงงเลยเนี่ยว่าผมโดนตรงไหน โอเคเพื่อนเราได้ละ ยิงซับเท่าที่ไหว โอ้โหข้างล่างวิ่งกันเต็มเลย โอ้โหผมเห็นวิ่งกันข้างบนเริ่มเลย แต่กระสุนในกระสุน HE ผมหมดละ ผมเห็นรถเกิดคนมา ส่วน HE ผมหมด ฆ่าตัวตายไปฆ่าตัวตาย ตัวตายฆ่าตัวตาย ถึงเวลาต้องเข้ายึดละ มอต้า เหมือนจะอยู่โซนนี้นะ ประมาณโซนนี้ ลอย อ่ะ เดี๋ยวก่อน โดนนั่นน่ะ ตายลืมตายลืม โอเคประมาณแบบนี้140ผมยิงเป็นปูพรมไปเลย โดน โอเคไป โอ้โหดูแต้มผม 7,000 ละ แต่ถ้าแพ้ผมก็ได้อยู่เท่าไหร่น่าจะได้หมื่นต้นๆแต่ถ้าชนะบางทีผมโดดไป20,000เลยนะ โอเคมันไปเกิด โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยนะ เต็มเลยนะ กลัว ทีมฉันทำอะไรกัน ทีมผมคือเขายึดกันไม่ได้มันจะเล่นยากหน่อย คือในเมื่อแบบเข้าซ้ายไม่ได้ทำไมเขาถึงไม่เข้าทางขวาแทนเนี่ยผมก็สงสัย ว่าทำไม ตายอีก ยึดได้ยึดได้เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้เต็มเลย เต็มเลยนี่หว่า ออกไปข้างรถอุ้ยชิบหายละ โอเคชิปยังอยู่ โอ้โห หายแล้ว เข้ามาถ่ายอย่างนี้ แล้วดูเพื่อนเราทำอะไร ไม่สามารถทำอะไรได้ จุดเกิดเยี่ยม เหมือนเดิมครับรถถัง ไม่มีอะไรมากยิงซับให้เพื่อน ข้างในมีไหม ข้างในไม่เห็นเห็นตรงนี้ เห็นก็ยิง ตาย ผมก็ต้องเอารถถังเข้าละ ยิงซับแล้วผมไม่เห็น โอ้โหดูแล้วดูเพื่อนเรา ขับเครื่องบินโคตรเทพ เหมือนมีคนมาข้างในแล้วนะ ยัดเข้าไป ไม่มี มาแคมป์ นั่งครับนั่งกันเต็มเลย ไปง้างระเบิดมาอีก เนี่ยจริงๆผมไม่แนะนำเลยนะให้เอารถถังเข้ามาแบบใกล้ขนาดเนี้ย เพราะว่ามันจะโดนเนี่ย โดนไอ้ตัวกี้กี้ ข้างใน ทหารราบกลัวรถถังก็จริงครับ แต่รถถังก็กลัวทหารราบนะ เพราะว่าในถ้าทหารราบอะ ประชิดตัวรถถังได้ก็คือหยาบ นี่ไงมาละ เห็นปะตายไปดง วิ่งมาตายอีก เรียบร้อยแล้วผมก็โดนเห็นปะ มันไม่มีอะไรหรอกคือแบบเพื่อนเรายึดกันไม่ได้เลยตรงเนี้ย ผมถึงบอกว่าแบบ ทีมแล้วดูผมฆ่า หมดคำพูดนะก็คือง่ายๆเลยอะสั้นๆเลยว่าแบบ ทีมแม่งโคตรโง่ไอ้เหี้ย โทษใครได้อ่ะ โอ้เหี้ย เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง แต่ไม่ได้เป็นผู้ชนะไง โอ้โหดูมอต้ายิงให้ขนาดนี้ ชื่อขึ้นรัวๆ แต่ยึดไม่ได้ผมก็งงตะกี้ผมก็เข้าค้ำแบบค้ำให้แบบสุดๆอ่ะ ฉันทำได้แค่นี้ สะเทือนใจเนาะ สะเทือนใจมากเลย เศร้า เศร้ามาก ทีมเราแบบ จะ crazy ได้ยินเสียงรถถังเข้ามา โอ้โหกว่าจะยึดได้ไอ้บ้า unit หมดไปแล้วนะเนี่ย แล้วได้เพิ่มมาแค่100เดียว ถ้าไม่ยึดแบบรวดเดียวเนี้ย ยังไงก็แพ้ เอาสมองไปละบังละ ผมได้ยินเสียงรถถังแล้ว โอ้โหรถถังก่อนหนาด้วยนะ รถถังเยอรมัน ตาย อย่ามองอย่ามองอย่ามองหน้า อย่ามองหน้า มองหน้าแล้วมันเสียว โอ้โห กำลังจะเกิด กำลังจะเกิด คุมกำเนิดทำไม มาจังหวะนี้ต้องเกิด หุย บึ้มบั้ม แต่ดูทรงผมว่ายังไงก็แพ้แพ้ร้อยแพ้ร้อย แพ้ร้อยก็คือแพ้100% อะ ดูดิไม่ทันอะไร unit เหลือแค่เนี้ย บนหัวผมก็มี
All right, at any cost, hold that position. Just die already, you bastard!
อืม อืม
Okay, we have to hold that point.
โอ้เต็มเลย GG easy พ่อหนุ่มมือ sniper นี่ก็ยังหมุนอยู่สับสนกับชีวิตอยู่ จริงๆไม่น่าแพ้ผมเล่นแบบ ทำให้ทุกอย่าง ทำให้ขนาดนี้เขาก็ยังแพ้กันได้เก่งเกิน อ๋อเอาคุณบินชนอีก แล้วก็แพ้นะครับ เกมหมา น่ะแล้วดูเนี่ยอันนี้ขนาดแต้มผมแพ้นะ แต้มผมแพ้นะ 28,000 นี่คือแต้มแพ้นะ 28,000 อ่ะ เนี่ยแต้มที่เล่น 12,000 อันนี้แต้มแพ้ที่คูณ ดูผมได้เหรียญ คือได้เหรียญแทบจะทุกอันเลย แต่ก็แพ้แต่ถ้าชนะจะได้เยอะกว่านี้อีกอาจจะได้ 30,000 40,000 เลยก็ได้ โอเคครับก็ถือว่าได้มันแต่ก็หัวร้อน ทีแม่งกะ